อ่า ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนึงครับ กับรายการ มายแคช เกมมิ้ง เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอสวัสดีชาวโซเชียลแคม ชาว Facebook ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมชื่อว่า Don't Starve ครับ เกมนี้เป็นเกมเอาตัวรอดครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดู ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึง สิบเจ็ด วันแล้ว เดี๋ยวผมตอนนี้ผมกำลังจะขุดที่ดินแล้วก็กำลังจะสร้างเอ่อสวน ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้ได้สวนอะไร เพราะว่า มันจะสุ่มว่าจะได้สวนอะไร คือพวกสวนผักสวนผลไม้หรือว่าสวนแครอทอะไรประมาณเนี้ย เกมนี้ถ้าใครอยากเล่นก็เอ้ย เกมนี้ถ้าใครอยากเล่นก็หาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ด้านล่างถ้าใครอยากจะเล่น แล้วถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นเกมอื่นก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยว ก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างก็ได้ ผมทำหมวกไอ้นี่มา เดี๋ยวที่ขุดก่อน ขุดปั๊บ เออ เก็บไปนี่นะ เก็บไปนี่ แล้วมันจะหลอนตายไหมเนี่ย สร้างตรงนี้ดีกว่าไหมเออ ดีกว่าเยอะ สร้างตรงนี้ดีกว่าเนาะ อึ๊บ อ้าวจอบพังอีก สร้างจอบก่อน ปั๊บ อ่า โอเค ไอ้ไข่กระเพาะแฟบแล้ว กินผลไม้ อันนี้ก็เป็นหมูนะครับ ผมเลี้ยงเอาไว้ เอาหมูหิว ไม่ต้องกินอะเรื่องมากมึง กินนี่ไปก่อนไป เอา อยาก โอเค แล้วเราก็จะมาสร้าง ที่ดินกันนะครับ อ่า อันนี้ สร้างไว้ตรงนี้ ปั๊บ ได้อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไร ช่างแม่งเถอะตอนนี้ อะไรมันหิวเยอะเว้ยเมื่อกี้ให้แดกไปเมื่อกี้ เรื่องมากก็ไม่ ให้แดกเลย ครับ ปรับมุมได้นะครับเนี่ย เลื่อนตรง ตรงซ้ายขวาเอา เก็บขี้ก่อน จะไปทำฟาร์ม ใช้อะไรเนี่ย ใช้หญ้าด้วย หญ้าได้ได้ เดี๋ยวไปหาเก็บหญ้าก่อน หญ้า ปั๊บ มีอะไรเอาไปขุด มันมีสัตว์หลายชนิดนะเกมเนี้ยบอกตรงว่ามันมาก มันเป็นเกมออฟไลน์ เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิด เออแต่ก็กดถูกแล้วล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้แล้ว ทุบหญ้าต่อ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยเจอตัวประหลาด อีนกเวน เอาไม่ได้ตามกูแหมไอสัตว์วิ่งมาอย่างดีนึกว่าตาม เอาเก็บไว้ตรงไหนดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เก็บไว้ตรงไหนดีเนี่ยเอานี่กินไปก่อนแล้วกัน กระเป๋ากระเป๋าเต็มหมดแล้ว กินนี่ไปเราลุยกันเลย เก็บเด้เวนเดี๋ยวนกมันมาเอ้า เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โอ้ชีวิต ทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละ แล้วเอาไงอีกเนี่ย จะตามกูทำไม เยี่ยมอะไรจิกแล้ว เฮ้ย มาในจริงมาเอ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้งน้องอีกอย่า ไปไปไปกลับบ้านกินก่อนกินก่อน เออไป กลับบ้านกันดีกว่า เอายี่ผายเย็นแล้ว กลับบ้าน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 อ้าว ผมฟินตอนนี้ บาปเลยฟิน ไงมีประตูเข้า เป็นไง เราก็ใช้ฟืนไอ้เหี้ยฟืนออกอย่างนี้ ครับ โอเคครับ เอาของที่เก็บก่อนอันนี้ไข่ไข่อีนกนั่นน่ะอีนกที่มันไล่จิกผมเมื่อกี้ขโมยไข่มันมา ขโมยตั้งนานแล้วล่ะอันนี้จะเอามาฟักให้เป็นพวกตัวเอง อันนี้เหรอ อันนี้ไม่มีอะไรทิ้งไปเถอะทำอะไรไม่ได้เลย เอาไว้ตกแต่งบ้านเนาะวางไว้ตรงนี้ เฮ้ยเสียงเหมือนไอ้นี่เลย เอาที่ดักกระต่ายออกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดักกระต่ายกัน เก็บของก่อน ที่มันจะไม่มีจะใส่อยู่แล้ว อันนี้มันอะไรเนี่ย ไม่รู้เลย เฮ้ย อย่าพึ่ง ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรดีเนาะ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เราจะไปลุยกัน ตอนนี้ก็มืดแล้ว มืดแล้วครับ มืดแล้ว นี่มันจะมีช่วงกลางวัน แล้วก็ตอนเย็น แล้วก็กลางคืน กลางคืนจะเป็นช่วงที่น้อยสุดครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะไปลุยกัน วันนี้ผมของงดเสียงแป๊บหนึ่งนอน อุ้ยชิบหายกระเพาะแฟบ ดูดินะครับเนี่ย อันตรงนี้คือกระเพาะนะครับ ตรงนี้คือสมองก็คืออย่าความหลอนครับ ความหลอน อันนี้ก็คือหัวใจ อันนี้ทุกคนซึ่งรู้กันดี เพราะว่าตรงนี้ใครไม่เคยมีก็คือไม่ใช่คนแล้วครับ เอ่อ กินเข้าไป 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 หินกับไม้ ยาด้วยนะ วางรวมกัน อ้าว เช้าเลยเหรอ เนี่ยมันจะมีบอกเวลาตรงนี้นะครับเนี่ย ว่ามันเช้ากลางวันหรือเย็นอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ เราก็ไปลุยสร้างสวนกันเลย สวน สวนก็อันนี้นะครับ กดเลย กดเลย ปั๊บ อย่างเงี้ยครับ หมุนก่อน แล้วเดี๋ยวผมก็จะสร้างตรงนี้ไว้ด้วย แบบเอาไว้ เอาเบอร์รี่ไว้ เอาเบอร์รี่ไว้นี่ เอาปลูกไว้ เดี๋ยวหาอันนึงก่อน เอาอันนี้เลยก็ได้ ปั๊บ โอเค บอกเอ้ยไม่ดีกว่าไม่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  ต้องหาอันที่มันไม่เหมือนกันดิไม่งั้นมันไม่สวย อันนี้ไม่เหมือนกันก็คือมันจะเป็นเบอร์รี่อีกอันหนึ่งมันซึ่งเป็นเบอร์รี่เหมือนกันแต่ว่ารูปร่างมันจะแตกต่างกันนี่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 อันนี้ นะครับมันจะแตกต่างกับอันเหมือนเมื่อกี้มันไม่มันไม่เหมือนกันมันออกจะแตกต่างกันนะครับ เกมเนี้ยใครอยู่ได้ถึงร้อยวันอ่ะก็ถือว่าเทพอ่ะ แต่มันมีนะครับไอ้พวก ที่มันเทพๆจริงๆมันก็มีเพราะว่า ผมก็เคยเห็นคนเล่นเกมเนี้ยอยู่ถึงร้อยวันผมก็เคยอยู่อยู่ถึงแต่ว่าตอนนี้คือ โดนความมืดตีตายไง <laughs> ก็เลยต้องมาเล่นใหม่ก็เลยอัดถ่ายคลิปแม่งเลยก็ในฐานะที่ไม่ได้ถ่ายนานเพราะว่า ผมมีการแข่งขันกีฬามวยปล้ำ ประเภทฟรีสไตล์หญิงที่จังหวัดศรีสะเกษเกมครับ ได้เหรียญทองแดง <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ อ่ะแล้วก็มาปลูกต่อ ก็ปลูกเงี้ยไปเรื่อยๆปลูกไป ปลูกไป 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 ปลูกไปนะ แล้วเราก็มาปลูกอันนี้ หญ้า ปลูกไป เวลาปลูกครับกดคลิกคลิกขวานะครับอย่าไปกดคลิกซ้ายคลิกซ้ายมันจะวางครับวาง วางลงกับพื้นเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกครับ โอเค หมดละอืม เราไปดักกระต่ายดีกว่าครับ ผมมีให้มีมีให้สองวิธีคือวิธีแรก คือเอาที่ดักเนี่ยไปวางแล้วก็วิ่งไล่ต้อนให้มันเข้ามาครับ หรือวิธีที่สองก็ให้มันเข้าหลุมไปเลยแล้วเราก็ขุด ขุดแล้วก็เอานี่วางไว้กับตรงข้ามตัวเราแล้วมันก็จะไอ้นี่มาครับเนี่ยครับผมจะทำให้ดู ตัวอย่างแรก เอาไงดีวะเฮ้ย ยังไงเนี่ยงงหมดแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิ นี่เออนี่ครับ ทุกคนวางไว้อย่างนี้นะครับ นี่ ดูนี่เห็นไหมได้อย่างนี้ปั๊บ คนหันไปอย่างเงี้ย แล้วขุดเลย ปั๊บ มันวิ่งเข้าไปเลยนี่เราก็จะได้มาแล้วเก็บเอาไว้ แค่นี้ครับง่ายไม่ยากครับ ส่วนต่อไปก็ทำแบบนี้เรื่อยๆผมชอบทำแบบเนี้ยง่ายอ่ะ ไม่อยากทำวิธีอื่น ที่อื่นมันจะเสี่ยงไปหน่อยหรือว่าจะเอาแบบ เอาวางกับดักไว้แล้วก็เอาแครอทไปวางไว้และรอให้มันวิ่งเข้ามากินแครอทแล้วมันก็จะโดนเองครับ มันมีหลายวิธีจับกระต่ายแต่ผมชอบวิธีนี้มากกว่า อ่ามันก็จะติดเห็นไหมมันก็จะวิ่งมา ผมก็ได้หลายตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กินก่อนเดี๋ยวของหมดอายุ เราก็ไปจับอีกสักตัวนึงก็ได้ครับ แล้วค่อยเอาไปเผา นี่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 ตัวนี้ ผมจะวิ่งไล่ต้อนมันให้จนมุมมัน อ้าวรังอยู่นี่เหรอ เฮ้ย ดีเว้ย อ้าวแล้วที่ดักไปไหนวะ เอาอยู่นี่ วางไว้ แล้วขุดครับ ขุดชุบอ้าวไอ้เหี้ย รอดได้ไงวะแม่งเอ้ยปล่อยมัน โอ้ย รอดจริงๆเดี๋ยวที่ ทุกคนวิ่งจับมันให้ตายอย่างเงี้ยกูวิ่งไม่ได้แล้วครับเชื่อผมดิ ทางที่ดีอะทำแบบผมดีกว่า อย่างเงี้ยมีสิทธิ์ได้มากกว่าแต่เมื่อกี้ที่มันเฟลคือ ไม่รู้ดีนะเอ้าเอ้ย อะไรเฟลเฟลดอกตัวแล้วเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย แล้วมันไปวิ่งอะไรตรงนู้นนั่นน่ะ โอ้ยเข้าบ้านดีกว่า เราค่อยจับใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ นี่ต้องเข้าไปจุดไฟก่อนเดี๋ยวหลอนตาย ผมชอบใช้ไม้เนี่ย จุดจุดได้อยู่ทั้งคืนอะไม้อันเดียวเนี่ย โอ้ยใส่ไว้ในนี้ก่อน ไข่มาวางไว้ในนี้ ปั๊บ อืม ไอ้เฮียนี่ก็จะมาแดกไข่กูอีกแยะไอ้สัส แดกแม่งมันในแม่ เอาไปวางไว้ใยแมงมุม ไม่มีอะไรหรอกครับ เอาไข่ไป วางปั๊บเรียบร้อย ดูดีมีสง่าผ่าเผย เดี๋ยวเราจะมาของกินแช่ตู้เย็นดูของในตู้เย็นมีอะไรบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ย แดกเข้าไปค่าความหลอนไอ้นี่เลย สัตว์ อ่าเอ้ย มันจะเสียเนี่ย โอ้ค่าความหลอนลดเลยเนาะ แม่งเอ้ย อะไรเนี่ย แรงจิป่ายเลย ผมเป็นนักล่าขุดกระต่าย ชอบขุดกระต่าย รอเช้าก่อน แล้วลุยต่อ เกมนี้ก็แบบ มันมันอะมันเป็นเกมออฟไลน์สามารถเล่นโดยไม่ต้องใช้เน็ต ถ้ามาเล่นออนไลน์ได้ก็ดีเนาะ เหมือน Far Cry เอ้ย เออถูกแล้วเหมือน Far Cry เล่นออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้มันอยู่ผมเล่นกับคุณมีนคุณมิวอยู่ Far Cry แต่ไม่ได้อัดเพราะว่า ดูแล้วมันจะ lag ก็เลยอยากจะอัดคนเดียวใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดแล้วจะเล่นให้ดู ว่ามันจะต้องใช้แผ่นหรืออะไรเดี๋ยวผมเล่นให้ดู แล้วผมไปหาคุณมีแผ่น นี่นะ มันต้องใส่อะไรด้วยวะ พึ่งนะเบอร์รี่ป่ะ ทำไมไม่โตทีกูแปลกใจ อืมมันก็ไม่โตทีนะ ไปหาขุดกระต่ายต่อ <laughs> กระต่ายสองตัวนั้นไม่มีที่อยู่ขุดไปแล้ว <laughs> น่าหัวเราะป่ะ ฮาฮาจัดฮา นี่ใจหลุมแล้ว ทางไหนทางนี้เนาะ แล้วขุดขึ้น ขุด บอกอ้าวรอดอีกแล้ว อะไรเนี่ย พวกหาเออ รอดไปได้ไงวะ แม่งวัยรุ่นเครียดวัยรุ่นเครียดเลย ขุด อื้อติดเป็นไงเป็นไงเถอะเอ้ย <laughs> ติดตัวเดียวทำเป็นคุยไอ้เหี้ย ก่อนนี้มึงกลับหลุมไม่เดี๋ยวนี้ โอ้โหวิ่งกลับหลุมวิ่งกลับหลุม เราก็ใช้ที่ดักต่อเลยครับลุยต่อเลย แล้วก็ขุดขึ้นไป อ้าว ที่ขุดหมดเอาไม่เป็นไร ทำสิครับ โอ้ย ขุดน่านเป็นไงติดด้วยนึกว่าจะไม่ติดไปแล้ว เราก็ ทำต่อไป ติดครับ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็จะหากินได้ง่าย กระต่ายเนี่ยถ้าเราแบบเอาไปเผาอะไรเงี้ย เอาไปทอดย่าง <laughs> มันก็จะแบบ เอ่อ ดีขึ้นอะ ยังไงอะกูก็ไม่เข้าใจกับตัวเอง มันจะดีขึ้นตรงแบบที่เอ่อ เอ่อ เอ้ามีนานไหมเนี่ย หมายถึงว่า มันจะดีขึ้นก็ตรงที่ตะข่ายตะข่ายจับหมดครับ ไอ้เหี้ยตะข่ายหมด ไปแล้วไอ้สัส ทำตะข่ายแม่ง ทำตรงนี้ได้ปะวะนี่ไง ที่ดักกระต่าย ใช้ฟาง โอ้ยเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า ทำหม้อก่อนดีกว่า หม้อ ทำหม้อมันอันไหนวะเนี่ย หม้อ หม้อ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 ทำยังไง ต้องจับกระต่ายเอ้ย ตีรังผึ้งถึงจะได้ ไปเลย เอ้ยมันกระต่ายนี่หว่ากูเบอร์แล้วเบอร์แล้วไปแล้ว ต้องใช้ที่จับกระต่ายเอ้ยโอ้ยจับผึ้งเออ อ๋อรู้แล้วจับผึ้งไงใช้กระทานี่เลย กระทาอะไรรู้เปล่ารู้จักเปล่า เซ็กนานเป็นน้ำแข็งเลยเห็นป่ะ เสกให้เป็นน้ำแข็ง จะไปไหน เสกให้เป็นน้ำแข็งให้หมดครับ เรียบร้อยเป็นน้ำแข็งหมดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเออมันละจิกกู น้ำแข็งช่วยเหี้ยอะไรได้เนี่ย มองหน้ามองเหรอมึงมองหน้ากูเหรอ มึงมองหน้ากูเหรอเฮ้ยแม่งเลิกขวิดเลย โถมาเหอะมาเหอะมาเหอะ มามาขมอนเพชรขมอนเพชรขมอนเพชร ไปละ <laughs> กลับบ้านดีกว่า จ้าสะดุดต้นไม้โอ้ มาดูผลงานนี่ อะไรมึงวะไอ้สัตว์นี่ โอ้ยโดนควิดโดนควิด หมูอยู่ด้วย ไอ้หมู ไอ้หมู เข้าบ้านไม่ได้ควายเสือกตัวใหญ่เองแดกเยอะเองเอาไอ้เหี้ยเขาได้ โอ้ยโดนควิด อะไรครับมึงฮะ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 โดนขวิดจะตายไหมเนี่ย กูว่ากูตายวะ เรียบร้อยดองแล้วครับเป็นไง จบเลยแต่ไม่เป็นไรมีที่เกิดใหม่ บ้อง ทุกคนมาทำที่เกิดใหม่ได้นะ อ้าว โอ้ แล้วเราก็กลับบ้านแค่นี้ง่ายไม่มีอะไรหรอกครับ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกัน <laughs> ตีกันแล้วมึง เก็บก่อน แดกก่อน งับเดี๋ยวค่อยกลับบ้านทีหลัง ดีนะผมทำที่เกิดใหม่ไว้เนี่ย ไม่งั้นจบเลยครับไม่งั้นจบเลยจบ จบครับจบ เฮ้ยมึงมึงผิดกูตายเดี๋ยวกูมาเอาคืนแป๊บนึง กูทำขวานก่อน ใครจะตายเนี่ยสองคนนี้ลุ้น เจอแล้วนี่ไง ทำขวานเลย ทำขวานอ้าวไอ้ชิบหายอยู่ดีๆมาตีกูนานดองเลย ไอ้ชิ กูทำขวานอยู่ดีๆอ้าวได้ตัวเลย เออไปดูตัวกัน ออกออกก่อนเนาะดูตัวกัน ไอ้ห่า โดนผิดตายโอ้ยโหหนีจากไอ้นี่มารอดแล้วก็มาโดนอีก เข้าตรงนี้ครับเรากดตัวแรก ผมเล่นเอาตัวครบแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย คืออะไร คืออะไรเนี่ย ฮะ อะไรกันฝนได้วะ อืม อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ W W X เจ็ดแปดอ่ะ อืมเคยเล่นแล้วตรงนี้ อ่ะพอแล้วจบแล้วครับ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนบ๊ายบายอ่ะอย่าลืมอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ว่าอยากจะ เล่นให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย กดไลค์ผมด้วย <laughs> พูดเล่นครับแล้วแต่ความสมัครใจครับ ใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาหาที่ปิด เออ นี่